ทำยากไหมครับ ไม่ไม่ได้ไปทำแบบว่าใบขับขี่มันหาย เออมันหายก็แค่นั้นเองไปไปทำใหม่ ใบขับขี่หายก็ไม่ยากนะเอาบัตรประชาชนไปยื่นแล้วเขาก็ให้เราไปถ่ายรูปเลย แต่ถ้าไปทำใหม่นี่มันก็ต้องจองคิวในแอปอ่ะ จองแล้วก็ไปอบรม อบรมประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งหรือไม่อบอบรมออนไลน์ อบรมออนไลน์เสร็จแล้วก็ไปยื่นให้เขามันจะมีหลักฐานให้เขาไปดูใช่ไหมแล้วก็ไปรอทำรอรอรออะไรรอวัดตรวจสายตาตรวจสายตาตรวจตรวจสีอ่ะเขียวแดงเขาก็จะชี้บอกเราแล้วก็ไปเหยียบเบรก แล้วดูตาเราว่าเราไปตาบอดสีหรือเปล่า แล้วก็ไปสอบข้อเขียน ถ้าทำใหม่เลยนะ สอบข้อเขียน แล้วถึงได้ถ่ายรูปผ่านไม่ผ่านหรือก็ไปขัดรถหัดขับรถไปขับรถด้วยไปสอบขับรถด้วยถ้าทำใหม่นะ อ้าวอีฟไม่มีใบขับขี่เหรอ อีฟก็ขับรถไม่ใช่เหรอ ไม่มีใบขับขี่เหรอ อันนี้มันหายไปไหนไม่รู้ ต้องใจตอนไปล้างรถนั่นแหละเอาไว้ในหน้ารถยังคะโอ้ไปทำเหอะมีเอาไว้ก็ดีนะ อันนี้ทำตั้งนานแล้ว เริ่มแรกเลยคือไปเรียนไปเรียนขับรถโอ้อันนี้มีทั้งใบขับขี่มอไซค์ใบขับขี่รถยนต์นั่นแหละ ไปเรียนขับรถ ไปเรียนโรงเรียนสอนขับรถอ่ะแต่ว่าสมัยก่อนนู้นเขาเรียนเขาไม่ได้ทำใบขับเดี๋ยวนี้ไปไปโรงเรียนสอนขับรถเขา พาเราทำนะทำง่ายขึ้นละมั้งหรือว่าจะได้ใบขับขี่ด้วยก็ไม่รู้นะ แต่ตอนทำนั้นคือเอารถที่โรงเรียนไปไปสอบ ตอนเรียนน่ะเรียนเรียนแบบธรรมดาเลยรถปิกอัพธรรมดาเลยไม่ได้มีแบบออโต้เลย โอ้ยร้องไห้ทุกวัน ไม่อยากเรียนครูก็เปลี่ยนครูตั้งสามคนเนี่ย แต่ตอนไปสอบนั้นเอาออโต้ไปแต่พอเราออกรถแล้วก็ออกแบบ ออโต้นั่นแหละ ขับง่าย พอขับเป็นแล้วมันก็ไม่ยากแต่ตอนยังขับไม่เป็นเนี่ยเรามันก็ยากแต่มันก็ไม่ยากนะรถยนต์ขับง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้ให้ขับไปไหนไกลๆไม่ไป มันล้มง่ายเนาะ อันตรายถ้ารถยนต์นี่มันโอ้ยขับง่ายๆไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละก็ไปเมื่อกี้เสียไปร้อยห้าบาท แต่ถ้าทำใหม่เลยก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท บัตรมันหายเนาะเมื่อวานนี้ไปทำบัตรประชาชนบัตรประชาชนก็หาย ก็ไปคลินิกนี่แหละไปคลินิกนี่แหละ ไม่รู้ไปลืมไว้ตรงไหน ก็เลยไปทำบัตรประชาชนก็เสียร้อยหนึ่ง ตอนนี้ฉันมีบัตรครบทุกใบแล้ว บัตรทุกใบหัวใจทุกดวง เดี๋ยวจะไปรับหลานอยู่เนี่ยสามโมงก่อน ครับ กินข้าวกับอะไรวันนี้อีฟกินข้าวกับอะไรครับ อีฟอยู่บ้านกับใครถามจริงอีฟอยู่บ้านกับใคร พักกับใคร ข้าวผัดครับอืมก็ง่ายดีอ่ะกินข้าวผัด กินข้าวนอกบ้านก็ไม่มีอะไรหรอกข้าวผัด ก๋วยเตี๋ยวอยู่กับพี่พี่ พี่พี่หมายถึงพี่พี่ที่ทำงานด้วยกันน่ะเหรอ อืม ก็ไม่เหงาอ่ะสิ อ้าวถ้าเกิดมีแฟนแล้วแฟนจะไปอยู่ด้วยได้เหรออย่างนี้ก็ต้องแยกกันอยู่ดิ พี่สาวพี่ชายอ๋อเอาถ้าเกิดมีแฟนล่ะ จะทำยังไงอะ ต้องแยกกันอยู่เหรอ บ้านตัวเองอืม มีห้องส่วนตัวใช่ไหม มีห้องอืมถ้ามีแฟนก็มีห้องอืม โอเคคิดว่าไม่มีห้อง มีห้องก็ปลอดภัยเนาะ คิดอะไรนี่ไม่ได้คิดอะไรนะแค่ถามดู อยากมีใจอ่ะเออมีใจกับใครมีใจกับใครครับ ต้องทำไงก็ต้องอยากมีใจก็ต้อง ต้องใส่ใจเขาอ่ะก็จะได้ใจเขาไปต้องใส่ใจไง อยากมีใจก็ต้องใส่ใจเอาใจใส่